นาน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ประสบการณ์มีค่าอย่างถาวร
กับผมพระมาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตา
ศึกษาธรรมนำทางสว่างไสว
เป็นตัวแทนของลูกศิษย์ลูกหานะครับวัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
เป็นปัจจัยสืบสายไม่ถ่ายถอน ประโยชน์ตนแวดระวังเฝ้าสังวร
มากราบสรีระของหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ
ให้พร้อมก่อนมีดีอยู่ที่ตน
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับภาพบรรยากาศนะครับ
จึงอบรมคนอื่นให้ชื่นชอบ ตามระบบเคร่งครัดไม่ขัดสน สร้างศรัทธาให้แน่นแนบอย่างแยบยล จะได้ผลสมหวังที่ตั้งใจ กราบถวายความเคารพองค์พระเถรานุเถระ ทุกรูปเจริญพรท่านศรัทธา ผู้ใจบุญทั้งหลายที่เดินทางมาทั่วจตุรทิศที่เดินทางมาร่วมในพิธีออกพระเมรุ บำเพ็ญกุศลและชนะนุปทานเนื่องในการพระราชทานเพลิงหลวงปู่แสงญาณวโรและที่เราทราบ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยพระบรมสารีวงศ์ เมื่อทรงหลวงปู่ท่านได้ละสังขารไป ทรงทราบความดังนั้นทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าประสานงานมายัง ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยโสธร วัฒนธรรมจังหวัดเรียนแจ้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อนำความนั้น ได้กราบทูล ถวายให้พระองค์ได้ทรงทราบเมื่อทรงทราบดังนั้นก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นำพระมาลาหลวงที่เราได้ประดิษฐ์ประดับอยู่ที่ที่สรีระสังขารของหลวงปู่เราจะมีจำนวนสามพระองค์ที่เป็นพระบรมสานุวงศ์ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของหลวงปู่เรา ดังที่ท่านพระอาจารย์ ท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่ท่านพระอาจารย์สายันจิตตสังวโร จากจังหวัดสุรินทร์ในนามของพระเดชพระคุณพระเทพวชิรโสพลหรือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณย้อนตลอดถึงพระเถรานุเถระ
เอา ญาติโยมญาติธรรมของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับมาเจอพระเดชพระคุณหลวงตาอยู่ตรงนี้นะครับนี่
ที่ความ นับถือมากทาง หลวงปู่ก็เมตตา
เจอนะครับ
เดินทางมาร่วมในการถวายงาน ซึ่งในวันนี้กำหนดการของเรานั้นก็จะเป็นพิธีแบบหลวงสักเล็กน้อย
สาธุสาธุ มาหลายมือแล้วบ่นี่
โดยจะมีการสวดพระพุทธธรรม
มาสู้มือบ่
ทำนองหลวง ส่วนมากในโซนอีสานนี้ญาติโยมอาจจะไม่เคียเห็นในการสวดบำเพ็ญพิธีหลวงโดยมีการสวดรับเทศบ้าง
อ๋อ นะครับม ช้างนะครับเนี่ย ขอโทษขออภัยนะครับกับผมอาตมาภาพก็เพิ่งได้มานะครับ
ตลอดถึงการบำเพ็ญทักษิณานุปทานสวดพระพุทธมนต์
พระเดชพระคุณหลวงตาว่ามี
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนา
ธุระหลายอย่างนะครับ
และก็มีการสวดพุทธมนต์ในภาคสิบนาฬิกาเพื่อบำเพ็ญกุศลพระเมรุถวาย
ก็เลยเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์วัดบ้านเกาบอนะครับ มาร่วมกราบนมัสการสรีระสังขารนะครับหลวงปู่แสงนะครับ
ให้กับองค์หลวงปู่แสงเรา ก็ขอโอกาสกราบถวายกำหนดการองค์พระเถรานุเถระและก็เจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนได้ทราบโดยทั่วกัน
ญาณวโรนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นสังฆมณฑลทั่วราชอาณาจักร เมื่อครั้งมีงานของหลวงปู่เราท่านได้ละสังขารไป ตั้งแต่เดินทางเข้ามามีผู้คนมากมายนาประการ เดินทางมาทั่วราชอาณาจักร ในทั่วประเทศไทย เดินทางไม่ไม่ได้ ก็สามารถดูไลฟ์สดต่างประเทศ ที่เพจของท่านพระครูโสภณธรรมสโรจน์ท่านพระอาจารย์ก้องที่อำนวยความสะดวกในการถวายการดูแลหลวงปู่มาจนถึงปัจจุบัน
แม่ขาวแม่ชีนะครับมาร่วมงาน
ตลอดถึงการได้สร้างกิจกทานเมรุแห่งนี้ขึ้นมา
หลวงปู่แสงนะครับญาณวโรนะครับนี่
เพราะฉะนั้นในวันนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา เป็นต้นไปก็จะได้กล่าวอาราธนาองค์พระเถรานุเถระรูปประจำที่อาสนสงฆ์เพื่อรับรองในการประชุมธรรมวัดเย็น เมื่อธรรมวัดเย็นเสร็จสิ้นแล้วก็จะเป็นการประกอบพิธีในการสวดพระอภิธรรม โดยจะมีพระพิธรรมสี่รูปที่ได้รับพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น
ขออนุญาตถ่ายภาพบริเวณงานนะครับเตรียมงานนะครับของ คณะสงฆ์และญาติโยมนะครับงานหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับ
ให้ประจำอยู่ที่จังหวัด โดยจะมีพระพิธีธรรมที่ได้พักสี่รูป
หรือ
โดยวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากส่วนยิ่งจากคณะสงฆ์
เป็นบุญพิเศษนะครับได้มีโอกาสได้มานะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเรียกตัวนะครับ
วัดมหาธาตุพระอารามหลวง
หลังจากไป
โดยมีพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านให้ความอนุเคราะห์
แสดงธรรมนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็โทรมาบอกนะครับว่า เตรียมตัวไว้นะครับจะพาไปกราบสรีระของหลวงปู่แสงนะครับ
วันนี้ก็ถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระอุดมธีรคุณ วสุทธจินดา
ก็เลยถือกล้องมาด้วยนะครับเพื่อจะได้
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาพระเดชพระคุณก็นำคณะศิษยานุศิษย์มากราบถวายความเคารพองค์หลวงปู่แสงของเรา
ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ
ถ้าย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเมื่อ ห้าถึงเจ็ดปีที่ผ่านมา เห็นภาพประวัติศาสตร์อย่างนี้ผู้คนมีความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในองค์หลวงปู่แสง ถ้าย้อนกลับไป ภาพประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง เมื่อครั้งมีงานประชุมเพลิงองค์หลวงปู่ลี ที่วัดถ้ำผาแดง จังหวัดอุดรธานี ผู้คนในการเข้างานก็มากมายนาประการแบบนี้ สถานที่ในการจอดรถก็ อาจจะไม่อำนวยกับศรัทธาผู้ที่เดินทางมาร่วมต้องขออภัย แต่วันนี้หัวใจเราเป็นบุญได้มาน้อมถวาย มุทิตา แสดงออกซึ่งรัตตัญญูในองค์หลวงปู่ที่ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามที่เราได้รับฟังในท่านพระอาจารย์สายัน ได้เกริ่นประวัติไป เมื่อครั้งที่องค์หลวงปู่ท่านได้จำพรรษา อยู่ที่วัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำ ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อครั้งนั้นก็มีการเฉลิมฉลององค์เจดีย์ของหลวงปู่ การสร้างเจดีย์เสร็จสิ้นในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ตรัสว่าจะเป็นการเสริมสร้างบุญบารมี ให้ผู้ที่ได้สร้างได้มีบุญกุศลมีอายุยืนยาว เพื่อปฏิบัติ ในการสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนองค์หลวงปู่แสงของเรา
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
พระองค์ท่านได้สร้างเจดีย์เสร็จสิ้นก็เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี แม้กระทั่งมีข่าวเรื่ององค์หลวงปู่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ที่มีข่าวเกี่ยวกับศาสนาพุทธเราก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีแต่หลวงปู่ท่านด้วยการปฏิบัติดีของท่านไม่ถือว่าสิ่งที่เป็นพญามารไม่สามารถที่จะเข้ามาทำลายได้ วันนี้ต้องขออนุโมทนากับคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าที่ช่วยกันจัดงานไม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์จังหวัดยโสธร คณะทีมกองเมนท่านพระครูสโรจน์ท่านพระครูโสพลธรรมสโรจน์ท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะทีมงานตั้งแต่องค์หลวงปู่ท่านยังไม่ละสังขารตั้งแต่งานประชุมเพลิงของหลวงปู่สิงห์ทอง ยังไม่เสร็จพอดีมีลูกศิษย์ได้เห็นไปถ่ายรูปเมรุหลวงปู่สิงห์ทองประภากโล มาให้หลวงปู่ดูท่านบอกว่าเออถ้าเรามรณภาพให้สร้างเมรุลอยแล้วก็กิจกทานแบบนี้ให้แก่เรา ดังนั้นท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะเมรุทีมงานเมรุก็ได้สนองงานจัดถวายแห่งนี้ขึ้นมาต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์ขออนุโมทนาขอบคุณกับทางคณะทีมงานไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัด โดยมีท่านวิรุธวิชัยบุญผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนางอำเภอวิชุดาเข็มเพชรนายอำเภอป่าติ้วตลอดถึงหน่วยงานข้าราชการศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าที่ร่วมกันมาถวายอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพในการทำบุญตามโรงทานเจ้าภาพที่กองอำนวย้การ
มาเตรียมงานอยู่นี่มาเตรียมงานอยู่นี่บ่ครับ โอ ครับผม
ขออนุโมทนากับคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่บุญทันทิตสีโล โดยคุณโยมบีเฮียก๊อตได้เป็นเจ้าภาพน้อมถวายกล่องเครื่องไทยธรรมแด่พระเจ้าพระสงฆ์ที่จะเมตตาเดินทางมาร่วมในงานพระราชทานเพลิงในวันพรุ่งนี้จำนวนห้าร้อยกว่าชุดได้ เมื่อวานนี้หลวงปู่ท่านก็เมตตาให้กับลูกศิษย์นำมาร่วมถวาย ทราบว่าวันนี้ ในภาคเย็นเรา ก็จะมีการแสดงพระสัทธรรมเทศนาหนึ่งกันหลังจากเสร็จพิธีในการสวดพระอภิธรรม ทำนองหลวงเสร็จสิ้นก็ถือว่าได้รับความเมตตาสูงยิ่งคุณโยมจากพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากร ถ้าพูดถึงชื่อพระเดชพระคุณนั้น วันนี้หลวงปู่บุญมาคัมภีรธรรมโมหรือพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมมงคล ที่อาตมาเป็นพิธีกรงานหลวงปู่สมภารเมื่อวันนี้หลวงปู่บอกว่าอย่าไปเรียกเลยชื่อท่านเจ้าคุณไม่มีใครจำได้ ให้พูดชื่อเล่นไปเลยเวลาอ่านชื่อหลวงปู่ก็เรียกว่าหลวงปู่บุญมาไป ไม่ต้องอ่านสมณศักดิ์นามแต่ถ้าบอกว่าพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมากร จะไม่มีใครรู้จักแต่ถ้าบอกว่าหลวงพ่อคำสด วัดป่า นาวัดป่าคำเพิ่มของเราจังหวัดอุดร ก็จะมีผู้คนรู้จักตั้งแต่วันที่มรณภาพพระเดชพระคุณพร้อมด้วยองค์หลวงพ่ออินทวายสันตุสโก พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมพร้อมด้วยคณะสงฆ์ในส่วนหนึ่งก็เมตตามาร่วมในการประกอบพิธีสรงน้ำศพ อันนี้ถือว่าอนุโมทนาในภาพรวมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ที่เดินทางมาร่วมในการเป็นเจ้าภาพถวายดอกไม้ เจ้าภาพผ้าไตรตลอดถึงต่างๆนานา ตามดำริที่องค์หลวงปู่ได้สั่งฝากลูกศิษย์ไว้ ได้มีท่านพระอาจารย์ก้องพร้อมด้วยคณะทีมงาน
ถ่ายพระเดชพระคุณตาเด้อครับ
องค์หลวงปู่ได้มีดำริว่าถ้าหากองค์ท่านได้มรณภาพลง จะไม่มีการขอพระราชทานเพลิงแต่อย่างใด ให้จัดประชุมเพลิงแบบเรียบง่ายตามปฏิปทาของวัดป่า พอหลวงปู่แสงของเรานั้นท่านวิเวกไปเที่ยวจาริกในการแสวงหาโมกขธรรมกับครูบาอาจารย์ในสายพระกรรมฐานมากในนาประการ ไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่จวน องค์หลวงปู่ฟั่นและก็อีกมากมายนาประการที่จะเอ่ยถึงได้ องค์หลวงปู่ก็เลยดำริว่าให้จัดทำแบบเรียบง่ายดังที่เราได้ทราบเมื่อมีกำหนดการออกไป แต่ทีนี้ความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ก็ได้รับข่าวสารว่าองค์หลวงปู่ทรงเป็นพระมหาเถระที่มีวสายุการมากในเมืองไทยรูปหนึ่ง
ก็
รองต่อพระเดชพระคุณพระเทพ
มันทำเวลาเราเลื่อนทำไมมันไม่ไม่ล็อกอยู่
วชิระ
เราเลื่อนขึ้นทำไมมันทำไมเราเลื่อนขึ้นแล้วมันตกลง
ญาณหรือพระเดชพระคุณพระเทพมงคลวชิรญาณหลวงปู่หาสุปโลที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์วัดสักวันภูกุ้มข้าววัดไดโนเสาร์ พระองค์ก็เลยทรงมี พระราชทานมาลาหลวง จำนวนสิบสามพระองค์ที่เป็นพระบรมสารวงศ์มาประกอบพิธี และก็ทรงมี การพระราชทานให้มีกรณีพระราชทานเป็นกรณีพิเศษ ดังที่เจ้าคณะจังหวัดยโสธรก็คือหลวงพ่อพระครู ประสิทธิ์ศรีรคุณผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดพร้อมด้วยท่านพระครูปัญญาวรกิจจาภรณ์เจ้าคณะอำเภอป่าติ้วพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็ได้เลยจัดกำหนดการระเบียบขั้นตอนพิธีการให้คุณโยมได้ทราบ ซึ่งในภาควันนี้ เราจะมาน้อมถวายเสียงเป็นอาจริยบูชาสัมมาปฏิบัติถวายองค์หลวงปู่ด้วยการปฏิบัติบูชา
ร้านแม่แดงจิปาถะนะครับ
มีการประชุมทำวัดเย็น
พร้อมด้วยทีมงานนะครับมาจัดดอกไม้นี้ทุกวันนะครับเนี่ย
เพราะการสวดมนต์ในทางพระพุทธศาสนานี้ถือว่าเป็นการสำรวมกาย
เด้อ
วาจาใจตั้งแต่เรามีความศรัทธาในองค์หลวงปู่แล้ว วันนี้บุญของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เดินทางมาร่วมต่างเต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศลตั้งแต่เราตั้งใจจะมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่แล้ว นั่นถือว่าบุญสำเร็จด้วยความศรัทธา เหมือนครั้งในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ได้เสด็จไปโปรดท่านพราหมณ์มัตตกุณฑลี มัตตกุณฑลีเป็นโรคผมเหลือง ไม่มีโอกาสได้มากราบไหว้พระสงฆ์ไม่มีโอกาสมารักษาศีลให้ทานเหมือนศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาวันนี้ พระพุทธองค์ทรงทราบว่ามัตตกุณฑลีจะเสียชีวิต
คุณแม่แดงร้านจิปาถะพร้อมด้วยทีมงานนะครับ มาจัดเตรียมดอกไม้
ก็เลยเสด็จไปโปรด เมื่อไปถึงมัตตกุณฑลีไม่มีเรี่ยวแรงที่จะถวายการอัญชลีแด่พระพุทธเจ้าก็เลยได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขอไหว้
ถวายหลวงปู่นะครับหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับนี่
พระพุทธองค์อยู่ในจิตใจเอาด้วยความศรัทธาด้วยการพนมมือไหว้พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละคุณโยม ทำให้วัตกุณลีนี่ไปเกิดในห้วงสวรรค์และก็มาโปรดผู้ที่เป็นบิดาและก็มารดาของตัวเองให้เห็นดวงตาเห็นธรรมเอาได้ นี่ด้วยความศรัทธาประการแรกเพราะฉะนั้นในวันนี้เราชาวพุทธทั่วราชอาณาจักรที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ตั้งใจมาทำบุญทำทานกับองค์หลวงปู่พระพุทธองค์เราท่านจึงตรัสว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักจึงได้ตรัสว่าตถมโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเหมือนองค์หลวงปู่เราท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตา มีความรักใคร่ต่อศิษยานุศิษย์ไม่โกรธเคืองใดๆถึงแม้ว่าจะมีมารมาประจนในการบำเพ็ญเพียรของหลวงปู่มาตั้งแต่ครั้งแรกจนถึง องค์ท่านได้ละสังขารไป ท่านก็ไม่หวาดหวั่นมีความเมตตา เกื้อกูลนี่เขาเรียกว่ามีพรหมวิหารธรรมนั่นก็คือมีเมตตาธรรมหนึ่ง มีมุทิตาธรรมหนึ่งถ้าผู้อื่นยินดีองค์หลวงปู่ก็พอยินดี สามมีมุทิตาจิตก็คือมีมุทิตาธรรม และก็ธรรมสุดท้ายที่องค์หลวงปู่รักษาไว้ที่เราเห็นว่า เมื่อมีข่าวเกิดขึ้นกับองค์หลวงปู่ว่า ในสังคมประณามหลวงปู่ต่างๆนานาหลวงปู่เราท่านก็ทำให้เป็นตัวอย่างโดยการใช้ธรรมะอุเบกขา โดยการวางเฉยนี่แหละองค์ท่านจึงถือคติธรรมะโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสภณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาคสิบวัดบึงพลานชัยองค์หลวงปู่ได้ประพันธ์บทกลอนเอาไว้ว่า ใครชอบใครชังช่างเถิดใครเชิดใครแช่งช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ องค์หลวงปู่แสงเราก็เช่นเดียวกันท่านใช้ธรรมะในการอุเบกขา ในการรักษาธาตุขันธ์ขององค์พระขององค์ท่านเองเพราะฉะนั้นในวันนี้ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จราจรเจ้าหน้าที่อปปร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตลอดถึงศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า วันนี้เรามาแล้วคุณโยมอย่าถือว่าเรามาเป็นแขกให้ถือว่าเรามาเป็นเจ้าภาพด้วยกันหมด อันไหนพอหยิบยื่นหยิบจับยกช่วยครูบาอาจารย์ได้เราก็ช่วยยกบุญนั้นย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่มีความศรัทธา ถ้าได้ลงมือทำแล้วย่อมมีความสำเร็จเหมือนคณะทีมงานของท่านพระอาจารย์ก้องตลอดถึงคณะศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่าที่ช่วยกันประดับประดาจัดสถานที่ ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที ทำความเข้าใจกับคณะศรัทธาผู้ใจบุญทั้งหลายที่เดินทางมาทั่วจตุรทิศ เมื่อครั้งหนึ่งใครได้ไปงาน ประชุมเพลิงองค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ องค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโลองค์หลวงปู่ลี วัดถ้ำผาแดงของเราก็จะเห็นว่าผู้คนมากมายการเข้างานนั้นก็จะเป็นไปอย่าง ยากลำบากแต่ด้วยความศรัทธาที่จะมากราบสรีระสังขารหลวงปู่แล้วถึงจะมีการ ลำบากในการเดินทางหน่อย ก็ยังมีความอุตสาหะใช้ธรรมะก็คือวิริยะความเพียร
อยู่ซื้อนี่ครับ
ในการที่จะมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ให้ได้
มาซื้อนี่ครับ
ก็ได้เข้ามาที่สถานจิตกาธานที่จะประกอบพิธีพระราชทานหรือทางคนราชศัพท์เขาว่าออกนกพระเมรุในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ
ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาด้านนี้นะหนึ่ง
ถ้าเป็นการประกอบพิเศษแบบพระราชทานเพลิงแบบพิธีหลวง เหมือนงานขององค์หลวงปู่เหลืองของเราก็จะเห็นเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชสมเด็จวัดเครือวันสมเด็จวัดเทพศิรินทราวาส
เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ที่มาประกอบพิธี ในการนั้นก็จะมีการบำเพ็ญกุศลของพระเมรุตั้งแต่เวลา
ได้ครับ
สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปคุณโยม ถ้าเป็นพิธีหลวงจริงก็จะใช้ระยะเวลายาวหน่อย
ครับ
ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเลย มีการทอดผ้าไตรพระราชทานมีการทอดผ้าไตรบังสกุลมีการสวดรับเทศสวดพระพุทธธรรมทำนองหลวง
ขออนุญาตกราบลาสรีระสังขารนะครับของหลวงปู่เด้อนะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็ จะได้เห็น พระรามหลวงที่อยู่ในจังหวัด
หากไม่มีบุญบารมีได้มา
ยโสธรก็คือวัดมหาธาตุของเรา
ร่วมงานฌาปนกิจนะครับกับผมอาตมาภาพก็ขอ
โดยมีพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะจังหวัด
นะครับส่งบุญส่งกุศลนะครับให้พระเดชพระคุณนะครับ
ก็ให้คณะศิษยานุศิษย์ ได้มาสวดพระพิธรรมนี้ถวาย
ถึงแดนนิรพานสุขเกษมสำราญ
เพราะฉะนั้นในวันนี้กำหนดการของเราเวลาประมาณ
ตลอดไปเด้อ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้อาจจะใช้เวลาในการทำวัด เร็วหน่อยเพราะว่าจะได้ถวาย
มาตอนใดเนี่ย
การแสดงพระสัทธรรมเทศนา
มาแต่ตอนใดเนี่ย
แด่พระเดชพระคุณ
มาแต่ตอนใดเนี่ย
พระราชวชิรธรรมาภรณ์หลวงพ่อคำสด
เพิ่งมาถึง โอ้ยมาพอดีกันให้แท้
เวลาองค์หลวงพ่อไปเทศงานใดนั้น
โอ้ มาซอยจัดงานเพิ่นนี่บ่นี่หรือมาไหวซื้อ
ก็จะแจ้งให้กับคุณโยมได้ทราบก่อนว่าองค์ท่านจะใช้ในการแสดงประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีได้ไม่ใช่เวลา
โอ้ยสาธุสาธุอนุโมทนาพอดีกันให้เนาะ นะครับ โยมแม่ติ๊กนะครับพญานาคพร้อมทีมงานนี่นะครับ
แต่ถ้าเป็นองค์หลวงพ่อสุโพธิคุณโน
โอ้ ว่าน้องโตพอดีว่าหลวงตาเนาะ
จากวัดบ้าน ที่จังหวัดระยองที่องค์ท่านมาแสดงธรรม
โอ
องค์นี้บอกไว้เลยว่าถ้าไม่แสดงธรรมแล้วเราสามารถเข้าสู่แสงสว่างได้เลย
้ สา สาธุสาธุ
สามารถแสดงธรรมตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีห้าได้พูดไม่หยุดหลวงพ่อท่านก็เมตตาแสดงธรรมแล้วในการบำเพ็ญกุศลในคืนก่อนๆมา
มีญาติโยมที่
ถือว่าเป็นความเมตตาของครูบาอาจารย์
นะครับคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้เราก็
หรือ
จะได้น้อมส่งหลวงปู่เราไปสู่ห้องนิพพาน
ญาติโยมทุกสารทิศนะครับด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับก็เลยเข้ามา
ในการใช้คำศัพท์นั้น
กราบสรีระสังขารหลวงปู่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ถ้า เป็นพระมหาบอกว่าที่มรณภาพ
ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงนะครับเด้อ
ถ้ามีผ้าไตรบางสกุลพระราชทานมา ก็จะใช้คำว่าผ้าไตรบางสกุล
นะครับวันนี้ยังขนาดนี้นะครับพรุ่งนี้
พระราชทานไตรต่าง
คงจะมืดฟ้ามัวดินนะครับสายทานศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะครับผู้เลื่อมใสศรัทธานะครับ
แต่ถ้าเป็นพระไตร ก็ใช้คำว่า ผ้าไตรบางสกุล จะไม่ใช้คำว่าถวายเพลิงเหมือนวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาหลังแปดวันถัดมาเขาเรียกว่าวันอัฐมีบูชา อัฐภาษาบาลีแปลว่าแปดซึ่งเป็นวันที่แปดที่น้อมถวายเพลิงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาจะใช้คำว่าถวายเพลิงสำหรับพระพุทธเจ้าแต่ถ้าเป็นพระสงฆ์สาวกที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมรณภาพก็จะใช้
มหาบอลนะครับ
เท่านั้นเลยมีการใช้คำว่าพระราชทานเพลิงกับการประชุมเพลิงเท่านั้น ถ้าพระตายเรียกว่ามรณภาพถ้าโยมตายเรียกว่าเสียชีวิตหรือวายชนม์อย่าใช้คำศัพท์กับกันก็แล้วกันเหมือนครั้งหนึ่ง องค์หลวงพ่อเสริมท่านได้เทศบอกว่าโยมโทรมามีโทรมา ให้มาเทศนา การใช้ศัพท์ของโยมสำหรับการกับพระ ปกติโยมลงมาหาพระก็จะใช้คำว่าพระจะใช้คำว่าเจริญพร แต่ทีนี้โยมใช้คำพระก่อนเลยเจริญพรหลวงพ่อโยมก็ไม่รู้พระองค์พระก็ไม่รู้จะใช้คำอะไรใช้คำว่านมัสการโยมเลย
นะครับโยมมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ศัพท์นี้
พรุ่งนี้อาจจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ก็ต้องใช้ให้ถูกต้องตามที่
พระเดชพระคุณหลวงตาก็พยายามหาเวลาว่างนะครับ
ก็ให้
เป็นตัวแทนของลูกศิษย์ลูกหานะครับทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมวัดบ้านเกาบอนะครับ
ดังนี้
มากราบสรีระนะครับของหลวงปู่แสงยาวานวโรนะครับ
ได้มาร่วมใจกันทำบุญกุศล
เด้อ นี่ญาติโยมก็เดินทางมานะครับ
ก็
ครูบาอาจารย์ก็
เป็นเงินน้อย ขออนุโมทนากับทีมงาน
หลวงพระครูภาวนากิจจาธรวัดบ้านเกาบอ
นี้เพื่อความ ดีครับ ก็ต้องให้ทำเลยผมก็ให้คณะศิษย์มา
จาน
สาธุดูแลงานอยู่ตลอดบ่
ทำ
สามสี่มื้อน่ะ
ฝากว่าขอโอกาสงาน
จะไปถ่ายรูปลงแน่
ใช่
คณะของหนึ่งก็
อยากให้รูป
โอ้ยบ่มีเวลาแล้วต้องขึ้นรถบ่ทันรถหลวงตาบ่
พูดด้วยกันขออนุโมทนาขอบคุณ ในภาพรวมทุกท่านที่เดินทางมาร่วม นามศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคำสดและก็ในนามศิษยานุศิษย์ของท่านอาจารย์ก้องของหมู่เรา อาจจะไม่สามารถเอ่ยนามของผู้ที่ร่วมในการจัดสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยมสถานที่นั่งของพระที่ถือว่าสำคัญมาก ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาท่านพระอาจารย์ปู่ที่มีความเมตตาจัดประรำสถานที่อย่างเรียบร้อย
ญาติโยมที่มีความคุ้นเคยกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานเพลิงงาน
มาร่วมบุญ
ประชุมเพลิงครูบาอาจารย์ใหญ่
นะครับกราบสรีระหลวงปู่แสงนะครับญาณวโรนะครับ
เห็นสถานที่ที่ท่านได้มีความตั้งใจ จัดสถานที่ในการประชุมเพลิงหลวงปู่สิงห์ทองปาตุโลมา
เด้อนะครับ ยิ่งค่ำมา โยมยิ่งเยอะนะครับ
องค์หลวงปู่แสงของเรานั้นถ้าพูดตามปัจจุบันนี้ถือว่ามีบุญอย่างที่มาก
โอ้โยมเยอะเลยนะครับ ขออนุญาตเด้อนะครับนี่นะครับ
ไม่อยู่ในช่วงยุคของโควิด
อุบาสิกาน้อยก็มีนะครับนี่หันหน้ามาดูกล้องหน่อยมา
เพราะคงมีพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทาน
โอ้น่ารักจังเลยนะครับ
เพลิงนั้นได้ตามปกติไม่มีการจำกัดการ
สาธุสาธุสาธุ
เมื่อครั้งอาตมาได้ทำงานกับท่านพระอาจารย์ก้อง ในงานประชุมเพลิงศพของหลวงปู่สิงห์ทองนี้เต็มไปด้วยความลำบาก
เดินทางกลับแล้วเด้อนะครับ
เมื่อครั้งนั้นมีท่านชนละทียันตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร
ลูกศิษย์ลูกหาสายทานศรัทธานะครับ ผู้มีความเลื่อมใส
ขอพระราชทานเพลิงไปแต่พอวันที่
นะครับ ในพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ
จะ พระราชทานเพลิงก็คือวันที่สิบ
แสงญาณวโรนะครับเข้ามากราบ
ปรากฏว่าวันที่หกไปประชุมกันไม่ให้มีพิธีพระราชทานเพลิงเนื่องจากว่าโควิด
เด้อ
แต่องค์หลวงปู่แสงของเรานี้ถือว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยบุญบารมี
ขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
ท่านที่ทราบอย่างท่านพระอาจารย์